เป็นรถสวัสดิการกองทัพอากาศสำหรับบรรดาพวกประชาชนและลูกหลานที่สัญจรผ่านย่าน หลักสี่ลำลูกกาสะพานใหม่ดอนเมืองคือย่านกองทัพอากาศเขาจัดไว้ตั้งแต่ก่อนมันจะเกิดละตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่มัน featuring กันแล้วเขามีมาตั้งนานแล้วคือ
ดรอเมริกาแกก็พูดตลกตลกนะ นี่ไอ้สสลักแกงมันโป๊ะแตกอีกแล้วนะ นะมันไปเอาภาพรถ เมทอเนี่ยนะที่เขาวิ่งบริการเนี่ยนะดอนเมืองสะพานใหม่ลำลูกกาเนี่ยนะเอามาลงนะแล้วบอกจะจะแบบเฮ้ยมันนี่มันรถเมล์เถื่อนหรือเปล่าวะเนี่ยนะดรอเมริกาบอกเนี่ยรถเมล์เนี่ยเขาเอาวิ่งตั้งแต่สมัยพ่อแม่มึงจะไม่โจ๊ะถึงๆกันเลย <laughs> ภาพโคตรเก่าครับท่านผู้ชม นี่คือภาพเก่ามากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นรถแอร์แล้ว เออเนี่ยเป็นรถสมัยที่แอดมินเคยนั่งมั้งแอดมินน่ะเด็กดอนเมือง นะก็จะเคยนั่งไอ้รถนี่แหละเออ นะเพราะว่ามันฟรีนะครับ นะมันเป็นรถสวัสดิการทหารเขา แต่ว่าประชาชนขึ้นได้ไง ประชาชนถ้าใครอยากขึ้นก็ขึ้นแต่ว่ามันจะมา นานๆมาคันนึงอะเอาง่ายๆนะมันไม่ได้แบบโอ้โหมาเยอะเหมือนรถเมล์เพราะว่าเขาเป็นสวัสดิการต่อมันก็จะนานๆมาสักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออแอดมินเคยนั่งนะครับ คันนี้เลยเนี่ยคันนี้เลย นะรถเมล์ทอเนี่ยสีฟ้าเนี่ย นะครับไอ้นี่มันไม่รู้จัก ไอ้นี่สงสัยไม่ได้อยู่ดอนเมืองไงมันไปอยู่สมุทรปราการไง นะมันก็เลยไม่รู้จักมันคิดว่ารถเมล์เถื่อน โป๊แตกที่หลังจะโพสอะไรมึงถามเพื่อนก่อนที่ มึงจะได้ไม่โป๊แตกอีกนะมึงโพสอะไรมึงไม่ถามเพื่อนเลยอ่ะมึงไม่ถามสสไม่ถามคนอื่นเลยอ่ะ เออ มึงก็โป๊แตกตลอดสิมึงก็โชว์โง่อีกสินะเออโชว์โง่เรื่องไอ้ไอ้ไอ้เกณฑ์ทหารก็รอบนึงแหละนี่มึงจะมาโชว์โง่เรื่องรถเมล์อีกมึงขยันโชว์โง่จริงเลย นะ โอ้ย นะถ้าใครอยู่ดอนเมืองเนี่ยจะรู้ดีเลยนะเออว่ารถคันนี้เป็นรถทหารอากาศ นะ เออ นะครับมีมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะสมัยแอดมินอยู่เรียนอยู่ไอโรงเรียนศรีกันนะ นะแอดมินก็นั่งคันนี้แหละไปหาเพื่อน นะเพื่อนมันจะอยู่ตรงไอ้ลำลูกกาสายไหมอ่ะเนี่ยก็นั่งคันนี้แหละไป นะมันก็ขี่วนวนอยู่อย่างเงี้ยนะ เออ นะครับคนก็รู้กันทั่วคนก็รู้กันหมดคนดอนเมืองอ่ะ เออมีแต่มันนี่แหละไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องรู้ราวก็มาโพสต์มั่ว นะ โอ้โหดูสิเนี่ยเนี่ยคนคุณภาพของพรรคก้าวไกลดูสิเนี่ย นะคุณภาพสุดๆ <laughs> นะเออมีแต่ความแล้วนึกสภาพถ้ามันจะมาบริหารประเทศอะดูนึกสภาพดิ นะมันจะเละเทะขนาดไหนอะนี่ขนาดรถเมล์ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย นะครับ แล้วเห็นว่าพิธานี่ก็โพสต์โป๊ะแตกภาพอะไรบ้านคุณย่าคุณอะไรของมันอีกอะนะมันไปเอาภาพบ้านใครก็ไม่รู้มาโพสต์แล้วมาโพสต์บอกเป็นบ้านย่ามันอะนะเออเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะมีแต่ความโกหกมีแต่ความพกลมมีแต่ความ ไม่จริงอ่ะ นะ พอเขาจับได้ก็ไล่ทันก็โอ้ยลบหนี นะพอเขาจับได้ไล่ทันก็ไม่รับผิดชอบอะไร นะครับเพราะมันได้ด้อยค่าไปแล้ว นะโอ้โหเป็นเรื่องด้อยค่าเรามาต่ออีกบอกรถเมล์เถื่อนโอ้ กะจะด้อยค่าทหารไงแต่มึงไม่รู้เรื่องรู้ราวไง เออ <laughs> พอเถอะไอ้สสลักแกงมึงพอเถอะนะมึงอยากขยันโพสต์มากเลยนะครับเขาเรียกว่านี่แหละนะคนโง่แต่ขยันนะ เออขยันจริงๆขยันสร้างเรื่องจริงๆนะครับสร้างเรื่องไม่รู้จักจบจากสิ้นนะ โอ้ หนีแต่หาแล้วยังจะมาล่าสร้างเรื่องอีกโอ้ นะพอเถอะเสียดายภาษีกูนะ ได้รับเงินเดือนสสโอ้โหเป็นเดือนแสนมึงเสียดายภาษีว่ะ นะมีคนแบบนี้ นะครับเออเอาเงินไปบริจาคให้หมาให้แมวดีกว่าอีกนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ